สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องแม่มดพยากรณ์ค่ะ วันนี้เราจะพยากรณ์ดวงชะตาสำหรับท่านที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภ ดวงชะตาของท่านในช่วงวันที่ 16 สิงหาคม ถึง 31 สิงหาคม ปี 2565 คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดวงชะตาโดยรวม ไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง หากท่านได้มีการผูกลัคนาไว้แล้ว ตำแหน่งทักษาจรจะมีผลกับการพยากรณ์ร่วมด้วย เมื่อท่านได้ผูกลัคนาไว้ ดาวตั้งรับจะมีผลกับการพยากรณ์ด้วยเช่นกันค่ะ และหากท่านที่ยังไม่เคยผูกลัคนา สามารถดูตามราศีได้และหากท่านต้องการทราบการพยากรณ์ที่แม่นยำเฉพาะเรื่อง แนะนำให้ท่านผูกดวงชะตาของท่านโดยนำวันเดือนปีเกิด เวลาที่ท่านเกิดและจังหวัดที่ท่านเกิด ผูกดวงชะตาด้วยตนเอง หรือผูกดวงชะตากับอาจารย์ที่ท่านเคารพ หรือคนที่มีความรู้ทางด้านการพยากรณ์โหราศาสตร์ไทย ลัคนาคือร่างกาย อาทิตย์คือพลังชีวิต จันทร์คือจิตใจและอารมณ์ สำหรับดวงชะตาของท่านที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนสิงหาคมนี้ ดาวตนุลักษ์ของท่านก็คือตำแหน่งดาวพระศุกร์มาสถิตในภพเรือนสหัชชะ และยังได้ปทุมเกณฑ์อีกด้วยค่ะ เรียกว่ามีเสน่ห์กับการออกไปพบเจอใครๆ มีเสน่ห์กับเพศตรงข้าม มีเสน่ห์กับผู้ที่ได้พบเห็นค่ะท่านจะติดต่อประสานงานใดๆก็ตามแต่จะได้รับการเอื้ออำนวยความสะดวกอย่างดีในช่วงระยะครึ่งเดือนนี้ค่ะ และดาวศุกร์ยังได้ตำแหน่งราชาโชคอีกด้วย จะได้โชคลาภ จะได้สิ่งดีๆ ได้รับการยอมรับ และได้รับการช่วยเหลืออย่างดีในเรื่องของการติดต่อประสานงาน งานนายหน้า งานที่มีการติดต่อสื่อสารต่างๆ จะสามารถทำได้ดีนะคะ ตานุรักษ์ของท่านมาอยู่ในภพศาสตร์ช้าแบบนี้ จะสามารถทำให้ท่านมีพลังงานในการใช้ชีวิตในการที่จะดำเนินชีวิตไปข้างหน้าค่ะ และท่านที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของสังหาริมทรัพย์ อสังหาริมทรัพย์ ดาวอาทิตย์ที่สถิตในราศีสิงห์ตั้งแต่วันที่ 17 สิงหาคมได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีเรียกว่าเข้มแข็งในเรือนชะตาในบ้านของตัวเอง ท่านจะสามารถทำได้ดีค่ะ และภพพันธุนี้ยังหมายถึงตำแหน่งคนในบ้านเรือน พ่อแม่พี่น้องอีกด้วยค่ะ ท่านจะพบเจอกับคนที่มีความซื่อสัตย์ และท่านจะสามารถสร้างความมั่นคง เป็นหัวหน้าครอบครัวหรือเป็นผู้นำครอบครัวหรือเรียกว่าในระยะครึ่งเดือนนี้ครอบครัวจะสามารถพึ่งพาท่านได้ค่ะ ในระยะนี้บุตรหลานบริวารจะให้การร่วมมือแล้วก็ไม่ค่อยจะดื้อนะคะ เรียกว่าจะเป็นเด็กดีค่ะ บริวารของท่านก็จะสามารถตอบรับตัวท่านได้ดี ดาวพระพุธมีการย้ายมาสถิตในราศีกันในวันที่ 20 สิงหา ได้ตำแหน่งเกษตรมหาอุดค่ะ ในภพเรือนปุตตะอยู่ในบ้านของตัวเอง ซึ่งเรียกว่าเข้มแข็ง จะพูดจะเจรจาอะไรก็สามารถที่จะสื่อสารแล้วก็ทำความเข้าใจกันได้ดีนะคะ เรียกว่าระยะนี้บุตรหลานจะอยู่ในโอวาทและบริวารลูกน้องของท่านก็จะสามารถควบคุมได้ดีค่ะ และในภพเรือนนี้ปุตตะยังหมายถึงเรื่องของการลงทุนระยะสั้นอีกด้วยค่ะ ใครที่คิดในเรื่องโปรเจกต์ไอเดียเรื่องของการลงทุน เรื่องของงานนายหน้า เรื่องของการติดต่อสื่อสารการประสานงานต่างๆ ท่านจะสามารถทำได้อย่างราบรื่นนะคะ และท่านที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภ ดาวพฤหัสมาสถิตในภพเรือนลาภะภพเรือนที่ 11 ของท่านและได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี และพฤหัสในภพเรือนลาภะเรียกว่าสิงหเกณฑ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุ้มโทษ คุ้มภัย คุ้มเกต คุ้มครองดวงชะตาของท่านอยู่ค่ะ เรียกว่ามาให้คุณกับท่านอย่างดี หลายๆท่านก็อาจจะเริ่มรับอานิสงส์จากดาวพฤหัสที่ย้ายมาสถิตในภพเรือนนี้อาจจะมีการสร้างทรัพย์ใหญ่หรือได้ทรัพย์ใหญ่ไปบ้างแล้วนะคะ บางท่านก็อาจจะสร้างหลักปักฐาน สร้างบ้านเรือน สร้างบ้านหลังใหม่ หรือการซื้อรถคันใหม่แบบนี้ค่ะ เนื่องจากดาวพฤหัสที่อยู่ในภพเรือนนี้ อยู่ในภพเรือนที่ให้คุณแก่ดวงชะตาของท่านอย่างดีเลยละค่ะและการเดินทางไปในที่ไกลๆ หรือการทำอะไรในต่างที่ต่างถิ่นก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองอยู่นะคะ ดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือนมรณะด้วยเช่นกันสำหรับท่านที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภ การทำอะไรในต่างที่ต่างถิ่น ท่านจะเกิดผลดีค่ะ เนื่องจากรับอานิสงส์จากการได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีของดาวพฤหัสนะคะและหลังจากวันที่ 9 สิงหามา ดาวเกตที่มีการยกเข้ามาสถิตร่วมกับดาวพระเสาร์ในราศีมังกร ดาวคู่นี้เรียกว่าดาวคู่วิบากกรรมนะคะ ท่านจะได้พบเจอกับสิ่งที่เหนือสัมผัสนะคะ เรียกว่าอาจจะเป็นสิ่งเร้นลับ แนะนำให้ทำบุญเสริมดวงชะตาหรือสวดมนต์อยู่ในศีลในธรรมนะคะ เพราะว่าลักษณะของดาวพระเสาร์และดาวพระเกตที่มาสถิตร่วมกันแบบนี้ อาจจะเป็นเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรหรือว่าอาจจะเป็นเรื่องของกรรมเก่าๆที่อาจจะมาเจอกันได้ค่ะ แต่เมื่อมาอยู่ในภพเรือนสุภะแบบนี้ เชื่อได้ว่าหลายๆท่านก็จะได้เข้าสู่เรื่องของการทำบุญกันได้สัมผัสกับเรื่องมงคล หรืออาจจะได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับงานบุญค่ะ และมาดูเรื่องการงานกันบ้างนะคะ ดาวเจ้าเรือนกัมมะเจ้าเรือนการงานคือตำแหน่งดาวพระราหู ได้ตำแหน่งเทวีโชคในภพเรือนวินาศและเรียกว่าพินทุบาทค่ะ ดาวที่มาสถิตในภพเรือนวินาศแบบนี้ไม่ได้มีเฉพาะด้านเสียนะคะ วินาศหมายถึงเรื่องของเบื้องหลัง เรื่องของการถูกบดบัง เรื่องของการทำออนไลน์ต่างๆค่ะ เทคนิคเฉพาะทางหรือการวิจัยค้นคว้าต่างๆ จะสามารถทำได้ดีค่ะ เพราะฉะนั้นจะเกิดโชคลาภในงานที่เกี่ยวกับโหมดของวินาศนะคะ คือการทำแบบอยู่เบื้องหลังไม่เปิดเผยตัวตน หรือจะเป็นงานเกี่ยวกับเรื่องของการทุบการทำลายต่างๆค่ะแต่สำหรับบางท่านที่มีดาวตั้งรับที่ไม่ดีนะคะ ก็อาจจะเจอวิบากกรรมเจอเรื่องที่เหนื่อยหน่อยนะคะ เรียกว่าถ้าเจอดาวอาทิตย์ ดาวพระพุธ ดาวพระพฤหัส ก็อาจจะเจอเรื่องของเวรกรรมเก่าๆที่เข้ามาฉุดรั้งเอาไว้นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูตำแหน่งทักษาจรนะคะ หากตำแหน่งทักษาจรของท่านไม่ได้ตกตำแหน่งที่เสียดาวก็ยังพอพยุงได้ยังไม่เจอกับเรื่องที่รุนแรงนักค่ะมาดูเรื่องของคู่ครองกันบ้างนะคะ ดาวเจ้าเรือนปัตตนิก็คือตำแหน่งดาวพระอังคารค่ะ ซึ่งย้ายมาสถิตในราศีพฤษภทับลัคนาของท่าน และได้ตำแหน่งราชาโชคมาตั้งแต่วันที่ 9 สิงหา มีการสถิตร่วมกับดาวพระเกตนะคะ ตั้งแต่วันที่ 7 กรกฎาคมค่ะ ดาวอังคารตำแหน่งนี้เรียกว่าตำแหน่งประเกษตร ซึ่งดาวค่อนข้างอ่อนกำลังนะคะและดาวอังคารยังเป็นเจ้าเรือนวินาศอีกด้วยค่ะ ท่านพึงต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของคู่ครองของท่านค่ะ เรื่องของอุบัติเหตุ เรื่องของการเดินทาง เรื่องของการไปในสถานที่ที่ค่อนข้างจะอันตรายแบบนี้นะคะ หรือจะเป็นการผ่าตัดอะไรที่กระทันหันอาจจะเกิดขึ้นได้ค่ะและภพเรือนปัตตนินี้ยังหมายถึงเรื่องของคู่ค้าคู่สัญญาคู่หุ้นส่วนอีกด้วยนะคะ การทำธุรกิจต่างๆก็ต้องพึงระวังในเรื่องของความผิดพลาดเอกสารบางอย่างนะคะ หรือว่าการตัดสินใจที่ทำไปโดยพละการค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ต้องเตือนไว้คือสติของท่านต้องมั่นคงค่ะ และท่านต้องใช้เหตุและผลในการพินิจพิเคราะห์ ดาวมฤตยูที่มากุมร่วมกับดาวพระอังคารเรียกว่าอาจจะเกิดสิ่งที่ไม่คาดคิดได้ตลอดเวลานะคะ แต่เนื่องจากดาวเจ้าเรือนปัตตนิอ่อนกำลังค่ะมาทับตนุลักษ์ของท่านแบบนี้สถิตร่วมการตัดสินใจของท่านก็ค่อนข้างที่จะมีผลเยอะนะคะ เรียกว่าเมื่อดาวปัตตนิอ่อนกำลังตัวท่านเองจะมีผลเยอะในการตัดสินใจหรือการทำอะไรร่วมเป็นทีม จะทำให้เกิดผลดีขึ้นค่ะในช่วงระยะครึ่งเดือนนี้ค่ะและความรักสำหรับคนโสดนะคะ ดาวความรัก ดาวพระศุกร์ได้ตำแหน่งปทุมเกณฑ์ ในภพเรือนสหัชชะสำหรับท่านที่เกิดในราศีพฤษภต้องบอกว่าในช่วงระยะนี้ตั้งแต่วันที่ 8 สิงหามาดาวพระศุกร์ได้ตำแหน่งราชาโชคค่ะ จะได้เรื่องของโชคลาภนะคะ แล้วก็ความมีเสน่ห์จะมีคนเข้ามาหา เข้ามาเสน่หาท่าน มีคนเข้ามาแจกขนมจีบ และมีคนเข้ามารักใคร่ชอบพอท่านค่ะ หรือท่านจะได้พบเจอใครบางคนจากการเข้าไปในสังคมนะคะ หรือว่าจากการแนะนำของเพื่อน หรือคนที่เคยคบหาเป็นเพื่อนกันมาก่อน ท่านและเขาอาจจะรู้สึกพิเศษต่อกันแล้วตกลงปรงใจที่จะคบหากันก็ได้ค่ะ ก็ขอจบคำพยากรณ์สำหรับดวงชะตาในครึ่งเดือนหลังเดือนสิงหาคมไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ ยังไงก็ถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ และเราจะมีการอัปเดตดวงชะตาล่วงหน้าให้กับท่าน ถ้าไม่อยากพลาดกับทุกคลิป อย่าลืม Subscribe ไว้ด้วยนะคะ ท่านติดตามเราได้ผ่านช่องทาง ᴏᴜᴛᴜʙᴇ แม่มดพยากรณ์เท่านั้นค่ะ และสำหรับท่านที่สนใจในการผูกลัคนาส่วนตัว ทัก Line ID มาได้รายละเอียดจะอยู่ใต้คลิปนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ